ครับ วันนี้เรามาเดิน ตลาดลาวกันนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันตลาดลาวช่วงเวลา 6 นาฬิกา นิดๆของวันพฤหัสกันนะครับว่าเป็นยังไงครับช่วงนี้ก็จะเป็นทางท่าเรือนะครับทางขึ้นเรือแล้วจุดผ่อนปลนนะครับ ทางท่าเรือของทางฝั่งลาวนะก็จะมา จอดเรือกันฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็ทยอยกันเอาของขึ้นมาขายนะครับ เรียงยาวไปเลยนะครับจนถึงทางนู้น นะครับ ก็จะมีพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวลาวนะเข้ามาขายของ ทางฝั่ง ไทยกันนะครับก็จะมีพี่น้อง ที่เดินชมตลาดเยอะแยะเลย นะ ส่วนมากแล้วของที่เขาจะมาขาย อยู่ที่ตลาดนี้นะก็จะเป็นพวกทั้งผักผลไม้นะครับแล้วก็ของป่าหายากนะครับ มีทั้ง คือเป็นตลาดหนึ่งที่เป็นคลึกครื้นมากเลยนะครับ ตัวนี้ กระปอมนะกระปอม มีทั้งของป่าเยอะแยะเลย เห็ดนะครับ รองเท้าไม่ถือว่าเป็นของป่านะครับ <laughs> นะผักผลไม้นะครับดูคลึกครื้นกันมากเลย นะครับ ผ่านครับ กอยนะเอากอยเป็นถังเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เวลาก็เริ่มเข้าช่วงเช้ามานิดนึงแล้วนะครับเพราะงั้นคนก็จะเริ่มเยอะมากขึ้นนะครับ สังเกตคนดู โอ้ขายดีตะนายนะแม่เนาะ <laughs> นี่นะครับก็จะเป็น
จ้าลูก
ปลาแดกนะครับปลาแดกภาษาบ้านเฮา
พากันออกกำลังกายบ่
<laughs> แม่ขายกิโลยังไงครับนี่
แม่ขาย30
โล30เนาะครับ ปลาแดกนะครับ ผึ้งนะครับ น้ำผึ้ง ของแถวครับ
ค่ะ
ขายยังไงครับ
อันนี้มิ่มค่ะ อันนี้ผึ้ง
ขายยังไงครับ
อัน100ค่ะ
โอ
อันนี้อันชิ้น้ละ50
สดสดนะครับสดสด โอ้มีมะเขือเทศสดๆกับผักสดๆนะครับ
สวัสดีค่ะได้ไหนมือนี่คือได้มาย่าง
ขายดีอยู่บ่ครับ
ได้ขายอยู่หามเรือตัวนี้บักเรือนั่น
แสดงว่าขายดี ผักหวานนะครับผักหวานช่วงนี้ผักหวานกำลังมานะครับ ของป่าอาหารป่าเยอะแยะเลยนะครับหนังเค็มนะครับหนังเค็ม ของในตลาดนี้ก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับ ผมมีของที่ทั้งขายส่งและขายปลีกด้วยกันนะครับอย่างเช่นทุเรียนนะเขามาขายกันนะครับ เยอะแยะนะ ขายกันมันเข่ง ผลไม้นะครับผลไม้อยู่ทางนี้ก็ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับราคาก็ไม่ได้สูง นะครับ ตลาดเสื้อผ้านะครับ คนเริ่มคลึกครื้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ครื้นนะครับ ครับสุดท้ายนี้ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจชิวๆธาตุพนมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับกับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ทาง YouTube นะครับชิวๆกับอั๋นครับผมยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยแล้วกันครับ